และก่อนอื่นเนี่ยครับก่อนที่เราจะไปดูสกิลของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับผมอยากจะบอกทุกคนก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้มาแบบนี้ก็ได้ครับเพราะตอนนี้ beta test มันก็ยังไม่เข้าเลย มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะโดยสกิลแรกนะครับเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับจะสามารถเพิ่ม buff ความเร็วให้ตัวเองได้ในชั่วขณะนะก็คือเมื่อเรากดเนี่ยครับมันจะใช้สกิลนี้ทันทีสกิลเนี้ยครับมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วและอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนคือลบ debuff ช้าออกทั้งหมดคือเมื่อเราโดนเดินช้าเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสกิลของไวโอลินหรือว่าปีเปอร์เนี่ยครับตอนเรากดใช้สกิลนี้มันจะไม่มีผลนะทุกคนแต่ว่าพอเรากดใช้สกิลนี้นะครับไอ้ buff ความเร็วมันหมดเนี่ยมันก็จะได้รับผลของปีเปอร์หรือว่าสกิลเดินช้าของฮันเตอร์เหมือนเดิมนะและแค่นั้นไม่หมดครับเมื่อตอนใช้ความเร็วเสร็จเนี่ยตัวของแดนเซอร์เนี่ยครับจะติด debuff เดินช้าเองนะอันนี้คือเป็นผลของสกิลครับกดรอบแรกจะวิ่งไวแต่เมื่อสกิลหมดนะครับมันจะเดินช้าก็ต้องมาดูกันนะครับว่าโดยเฉลี่ยรวมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันกับเดินปกติแล้วระยะเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ระยะมันจะเพิ่มขึ้นหรือระยะมันจะลดลง และสกิลที่2นะครับตัวของเชียร์ลีดเดอร์นะครับสามารถลด cooldown สกิลของเพื่อนร่วมทีมได้นะอย่างเช่นคนขุดทุกคนเห็นไหมคนเฝ้าสุสานเนี่ยครับตอนแรกติด cooldown อยู่เพราะเพิ่งใช้ขุดเสร็จแต่เมื่อเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับกดสกิลให้ทุกคนเห็นไหม cooldown ของคนขุดเนี่ยครับคือหายไปเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใน beta test เนี่ยเขาจะกำหนดระยะเวลาในการลดหรือเปล่ามันลด10วิลด20ลด30เพราะตอนนี้ครับมันยังไม่บอกอะไรเลยนะเหมือนแบบมันจะลดแบบทั้งหมดเลยที่ cooldown อะ ฉะนั้นกิ้งก่าก็หวานเจี๊ยบสิครับ แล้วสกิลนี้นะครับตอนแรกเราดูแล้วก็ตกใจนะแต่พอมาดูความสามารถเนี่ยครับ ก็ตกใจเหมือนเดิม <laughs> ความสามารถเนี่ยครับเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับเขาสามารถกด skill check เพื่อสะสมให้เพื่อนร่วมทีมได้นะทุกคนเห็นไหมเมื่อกดเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะมันจะมีตัวเลขบอกครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยอ่ะซูมเอาออกมานะ มันจะมีตัวเลขขึ้นเรื่อยๆครับ ตัวเลขเหล่านี้ครับเพื่อนร่วมทีมสามารถใช้เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม การใช้ชาร์จเพื่อเร่งความเร็วเนี่ยครับของเพื่อนร่วมทีมจะใช้อยู่ประมาณ5ชาร์จของเชียร์ลีดเดอร์นะเนี่ย ประมาณนี้ทุกคน5ชาร์จของเชียร์ลีดเดอร์ครับและก็เช่นกันนะครับเมื่อกดวิ่งก็จะติดผลเดินช้าเหมือนเดิมนะเหมือนกับเชียร์ลีดเดอร์เป๊ะแล้วก็สามารถใช้ชาร์จนี้ในการลุกเองได้นะครับแต่ชาร์จเหล่านี้มันจะหายไปทั้งหมดนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าชาร์จตอนนี้มันยังไม่บอกนะว่าจะใช้กี่ชาร์จในการลุกแต่ที่เราเห็นแน่ๆเนี่ยครับน่าจะประมาณ30ชาร์จซึ่ง30ชาร์จเนี่ยครับมันก็ไม่ได้น้อยนะในการเก็บสะสมคือเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับก็ต้องกดสกิลให้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยแหละถามว่ามันตามซับได้ไหมตัวเชียร์ลีดเดอร์ตามซับได้ครับเพราะว่าสามารถกดชาร์จให้เพื่อนลุกเองได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่า30ชาร์จมันก็นานอยู่นะ ก็ประมาณสัก30วิอะ30ชาร์จเชียร์ลีดเดอร์ก็ต้องกดใช้30วิฉะนั้นเนี่ยครับผมก็เลยมองว่าสกิลนี้ไอ้สกิลลุกเองอะก็ดูไม่ได้โกงขนาดนั้นนะแต่สกิลเพิ่มความไวเนี่ยครับในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยผมว่าเอาเรื่องอยู่เพราะว่ามันชาร์จไม่นานทุกคนมันชาร์จประมาณ5ชาร์จมันก็ใช้ได้แล้วอะ แล้วเพิ่มความไวเนี่ยครับเราก็หาจุดฉีกไปเข้าหน้าต่างไปเข้าไม้อย่างเงี้ยเพิ่มความไวเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอมันผลเดินช้าอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นไม้ไปเล่นหน้าต่างครับเพื่อให้ผลเดินช้าเนี่ยมันหมดก่อนแล้วค่อยวนๆไปที่อื่นก็ได้นะและนี่ก็จะเป็นรูป buff ของเชียร์ลีดเดอร์นะครับทุกคนคือผมเข้าใจนะว่าบางคนอยากให้ภาพมันชัดกว่านี้แต่ว่าภาพเนี่ยครับมันเป็นภาพของทางทีมงานนะมันได้แค่นี้จริงๆทุกคนมันชัดได้เท่านี้แหละ ทีมงานเขาให้เราดูแค่นี้จริงๆแล้วก็ตัวละครเชียร์ลีดเดอร์นะครับเขาบอกว่าจะมาวันที่31สิงหานะทุกคนซึ่งอีกประมาณ1เดือนเต็มๆครับบางคนเนี่ยก็คงอดใจรอไม่ไหวอยากจะรู้ว่าตัวละครนี้มันเก่งหรือเปล่าผมก็ต้องบอกแล้วว่ามันเก่งแหละแต่ว่าก็ต้องมาดูกันอีกทีครับเพราะว่าจะบอกไปตัดสินเลยว่ามันอยู่ tier ไหนเนี่ยผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับเพราะ beta test มันยังไม่เข้าเลยทุกคนเผลอๆเนี่ยเข้า beta test อาจจะโดน nerf หนักกว่านี้ก็ได้นะหรืออาจจะโดน buff มาก็ได้ครับอันนี้เรายังไม่รู้เราแค่เห็นภาพครับแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินคือน่าจะเก่งนั่นแหละถ้ามาอย่างนี้จริงๆนะฝั่ง sur นี่คือแบบ <laughs> hunter โดนแน่ hunter โอ้โห hunter นี่คือกลัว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  โอ้ย ขอให้มันใช้ชาร์จได้เยอะเถอะผมขออย่างเดียวเลยไอ้ skill ลุกอ่ะไม่ใช่แบบ 2-3 ชาร์จนี่ก็ลุกเองได้นี่คือไม่ไหวนะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะและตอนลุกเองเนี่ยครับก็เหมือนจะมี debuff อะไรด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมคิดว่าตอนแรกอ่ะอาจจะเป็นแบบไม่สามารถสะสมชาร์จได้เป็นระยะเวลา10 วิเพราะว่าเพิ่งลุกเองแต่มันเป็นสีฟ้าไงทุกคนสีฟ้าคือ buff มันอาจจะเป็นแบบ buff ลดผลกระทบความเร็วกับ hunter หรือเปล่าหมายถึงว่าแบบล้างผลกระทบความเร็วช้าอันนี้คือเป็นแค่ทฤษฎีนะทุกคนต้องรอมันมาเพราะว่ามันยังไม่บอกอะไรเลยตอนนี้ทีมงานบอกแค่นี้ครับบอกแค่ที่ผ่านมานั่นแหละอันนี้คือเราคิดกันไปเองและอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมสงสัยคือตอนเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย buff สามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้ทั้งทีมหรือเปล่าหรือแค่ buff ได้ตัวเดียวแล้วถ้า buff ได้เพื่อนร่วมทีมได้ทั้งทีมแล้วก็รู้เหลืองครับผมบอกแค่นี้แหละประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็มันเป็นแค่ข้อสงสัยครับเข้า beta เมื่อไหร่ก็เจอกันเนาะอย่าลืมมาดูแล้วกันเพราะว่าเราก็จะได้ช่วยกันค้นหานะว่ามันมีข้อสงสัยหรือทำเทคนิคอะไรได้หรือเปล่าเอาประมาณนี้แล้วกันครับเพราะว่ายังมีเรื่องอื่นให้อัปเดตอีกตั้งมากมายนะแล้ว skin ของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยครับก็คือ skin ทองเนี่ยแหละจะมาวันที่31สิงหานะครับก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วแหละว่าตัวนี้เข้าวันที่31สิงหาก็ตามนี้เลยนะครับ skin เนี่ยครับก็จะมี skin ทองของเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ skin ม่วงของคลิกเก็ตบอนบอลแล้วก็โคออร์ดิเนเตอร์นะครับ skin เซตนี้ผมว่าสวยนะดูแตกต่างดีครับดูแบบแนวพังๆเนาะพังๆล็อกๆอะไรประมาณนั้นแหละทุกคนตามนี้เลยนะ skin แต่ละ skin เนี่ยครับผมว่ามันต้องมีอ่ะใครเป็น main ใครนี่คือมันต้องมีจริงๆนะเพราะว่า skin เนี้ยผมว่าถ้าเป็น main คลิกเก็ตนี่ก็ต้องเก็บนะ skin มันดูเท่มากอะแต่ไม่รู้ว่ามาจริงๆจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะหรือถ้าเป็น main โคออย่างเงี้ยผมว่าโอ้ skin นี้มันก็ต้องเก็บอะมันดูแตกต่างจาก skin อื่นๆเยอะมากครับอย่างบอนบอลเนี่ยผมว่าก็ต้องเก็บนะถ้าเป็น main บอนบอลน่ะสวยทุก skin ครับดูในรูปนะดูในรูปไม่รู้จริงๆจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องถัดมานะครับ Identity V ของเราเนี่ยครับจะมีการ collab กับอนิเมะหรือการ์ตูนที่มีชื่อว่า Triple X Holic นะครับโดยการ์ตูนเรื่องนี้ครับเป็นการ์ตูนที่นานมากทุกคน ผมน่าจะเคยดูแบบผ่านๆไม่รู้ว่าเคยดูด้วยหรือเปล่านะคือผมก็จำไม่ได้ผมไม่รู้ว่าผมเกิดทันหรือเปล่าแค่นี้แหละ แต่น่าจะเคยดูย้อนหลังครับเพราะว่าเขาอาจจะเอามา rerun เนาะก็การ์ตูนเนี้ยมันมีตั้งแต่พ.ศ.
2546อ่ะทุกคนนานไหมล่ะแล้วก็เรื่องกล้องของแดนเซอร์นะครับเรื่องกล้องของนักข่าว <laughs> แต่ว่าหลายคนเนี่ยครับมองว่า skin เนี่ยควรจะเป็น skin ของแดนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเราหรือเซิร์ฟจีนเนี่ยครับเขาก็มีปัญหาเรื่องกล้องเหมือนกันนะเพราะว่ากล้องเนี่ยครับมันดูขัดตาเหลือเกินแทนที่จะเอาจะเป็น skin แดนเซอร์ใช่ไหมก็ไม่ยอมก็อยากจะขาย skin นักข่าวในเมื่อขาย skin นักข่าวเนี่ยครับก็ควรจะทำกล้องให้มันโอเคกว่านี้หรือเปล่าไม่ใช่เอาตัวเปียโนมาเป็นกล้องมันก็อาจจะไม่ได้หรือถ้าอยากให้เปียโนเป็นกล้องจริงๆเนี่ยควรจะปรับดีไซน์ให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่ยกมาทั้งเปียโนทั้งแท่งแล้วก็มาวางแปะลงแล้วก็มาถ่ายรูปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะทุกคน ประมาณนั้นแหละเพราะตอนแรกเนี่ยครับที่ผมไม่ได้พูดผมคิดว่าตามเนื้อเรื่องของดันกันรอนปะมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยมันในเรื่องมันเป็นอย่างนี้เหรอ ก็ตามนั่นแหละเพราะว่าผมไม่ได้ดูครับอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าผมไม่ได้ดูดันกันภาค3ครับผมก็เลยไม่รู้ผมเลยคิดว่าในดันกันเนี่ยมันมีกล้องอย่างนี้จริงๆ แล้วก็เรื่องถัดมานะครับก็จะเป็น Identity V Collab กับ Santorino Big Star นั่นเองนะตอนแรกอะทุกคนผมคิดว่าจะมาแค่ขายของแต่ไม่ใช่ครับเหมือน2 skin เนี่ยครับ2ตัวละครเนี่ยทุกคนเห็นไหม สีฟ้ากับสีชมพูเนี่ยจะมาเป็นตัวละครนะครับในคฤหาสน์เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นตัวละครอะไรอาจจะมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้แต่อย่างน้อยเข้ามาก็ยังดีนะครับดีกว่ามาแบบขายของอย่างเดียวนะขายของมันก็โอเคแหละแต่ว่าอย่างที่รู้กันครับไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงได้นะไอ้ขายของอะมาเป็น skin แบบนี้ครับให้เราได้ตัดสินใจว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อไปเลยดีกว่านะเขาบอกนะว่าทุกคนว่าจะมาเป็น skin ครับแต่ผมไม่รู้จริงๆอันนี้รอดูครับวันที่12ธันวาคมนี้โอ้โห12ธันวา โอ้นึกว่าวันพรุ่งนี้โอ้12ธันวาน้องๆบอกในเจมก็ตกใจเหมือนกันส่วนใครถามนะครับว่า Triple X Holic เนี่ยครับมาวันที่เท่าไหร่ทีมงานไม่ได้บอกนะครับอันนี้ขอเพิ่มเติมให้นิดนึงนะแล้วก็โหมดเงาภูตผีนะครับจะมีด่านใหม่มาด้วยนะทุกคนซึ่งด่านเนี่ยครับค่อนข้างที่จะออกแบบมาดูดีพอสมควรนะ ก็จะมีแมปถ้ำทองคำปนมาด้วยครับ นี่เลยนะอ่ะมาดูไปพร้อมกันทุกคน มีการวิ่งซิกแซกโยกหลอกครับแล้วก็มีการห้อยโหนไปนะถ้าใครต่อคิวก็อาจจะนานครับใครนำหน้าก็โดนปืนซัดหน้าไปก่อน เนี่ยก็จะมีรูปปั้นของกาลาเทียครับแล้วไอ้ที่ล้มอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ก็หนวดหมึกเช่นเคยครับ ก็จะมีการกระดิ่งของบูชางแล้วก็ skill ของไวโอลิน ก็ดูดีนะผมว่าก็ดูดีครับที่หลายคนเนี่ยครับไม่ค่อยเล่นแบบเนี้ยไม่ค่อยเล่นโหมดนี้ใช้คำนี้มากกว่าเพราะว่าไอ้โหมดเนี่ยครับมันมีด่านอยู่น่าจะประมาณแค่2ด่านเองมั้งคือด่านมันน้อยเกินไปครับผมมองว่าน่าจะมีสัก10ด่านเนี่ยน่าจะโอเคนะมันจะได้สลับสลับกันไปครับไม่ใช่มันมีแค่ด่าน2ด่านอย่างเงี้ยเล่นแป๊บๆมันก็เบื่อแล้วครับผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าทีมงานฟังอยู่เนี่ยครับก็นั่นแหละโอ้โห น้องๆบอกคลิปเมื่อกี้พี่เจมส์เพิ่ง ว่าทีมงานไปไม่ใช่เหรอ <laughs> คนเราอะ คนเรามันไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นอะไรกันขนาดนั้นหรอกมั้ง ก็พูดแล้วก็พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ทีมงานบอกไม่ทันละไม่ทันละรอกำหมัดซัดหน้าในเจมอยู่ แล้วก็จะมีตัวที่ดักอยู่ตรงถ้ำทองคำด้วยนะครับคอยยิง กระสุนไปเนาะ คอยปาหินใส่นั่นแหละ แล้วก็โหมดเร่ง speed นะครับ แบบถ้ำทองคำเชื่อมกับ สวนสนุกเนาะน่าจะใช่แหละ เนี่ย แล้วก็จะมีรถรางแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ ก็จะได้เปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับ แล้วก็เชือกของคาวบอยเนี่ยครับมันขาดไม่ได้อยู่แล้วแหละโหมดเนี้ย มันขาดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ตามนี้ครับโหมดเนี้ยครับจะมาพร้อมกับกิจกรรมด้วยนะซึ่งเราเนี่ยครับสามารถรับรางวัลได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยตามนี้เลยนะ เห็นไหม Event Reward หรืออะไรพวกเนี้ย กรอบลงกรอบรูปครับก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมแล้วก็ไปรับกันด้วยนะเพราะว่าโหมดใหม่เนี่ยครับมันก็ต้องมีของรางวัลมายั่วๆให้การน่าเล่นเนี่ยครับมันมีความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นแหละทุกคนแล้วก็ถ้าจะเติมเนี่ยครับอย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนทุกคนแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับโอ้โหคลิปนี้ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้แต่ก็นานนะ ถ้าตกหล่นอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งมาให้นะทุกคน มันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาทีหลังอะใช้คำนี้